เที่ยวหัวหินในงบ หนึ่งพัน บาท ตอนนี้ก็คือได้ดีลแล้ว
ได้ราคา สองร้อย บาทค่ะ
ร้อยบาท มีงบเหลืออีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท จะอยู่รอดไหมคะคุณลุง <laughs> ไปแต่ลิงดูอยู่สวนลิงอ่ะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่คือจุดชมวิว หินเหล็กเขาไฟ จุดชมวิวเขาไฟหินเหล็ก เขาจุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟ มันต้องมีสักอันที่ถูก เออ สวัสดีค่ะทุกคน laohaifrung นะคะ ทุกคนซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้ไปไกลๆไปหัวหิน แต่ว่ามันต้องไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เพราะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปหัวหิน แต่จำกัดงบคือ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น เราจะต้องมีชีวิตอยู่รอดให้ได้ในงบเท่านี้เท่านั้น ไปกันเลยจ้ะ go พบปะเพื่อนร่วมทาง <laughs> ไปไหนคะไปไหนคะ
ไปชุมพรค่ะ
ไปชุมพรทางเดียวกัน เออ เดี๋ยวนี้ลงก่อนนี่ลงก่อน บรรยากาศก็อันนี้เป็นน่าจะเป็นชั้นสองนะคะ มีเครื่องปรับอากาศ จริงๆตอนแรกอะจะตั้งว่าหนึ่งวันจะใช้เงินห้าร้อยบาทใช่ไหม แต่ว่าค่าตั๋วรถไฟก็ผ่านไปแล้วสี่ร้อยสิบบาท เราก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเป็นวันละพันแล้วกันเนาะ แบบไม่เกินงบตั้งงบไว้เที่ยวหัวหินในงบ หนึ่งพัน บาท จริงๆแล้วรถไฟมันก็มีมีถูกกว่านี้นะ แต่ว่ารอบมันไม่ได้อะไรเงี้ย รอบเช้ามีแค่ไฟเดียวเลย แต่แล้วคือตอนขากลับอะ ก็คือตอนแรกอะคิดว่าเฮ้ยถ้าขากลับสี่ร้อยสิบบาทมันก็แปดร้อยยี่สิบแล้วนี่นะ มันก็จะเหลือเงินใช้อยู่แค่แบบหนึ่งร้อยแปดสิบอะไรเงี้ย ซึ่งแบบจะรอดไหมนะอะไรเงี้ย ก็เลยไปหาเวที่มันถูกกว่าในขากลับ ซึ่งก็พบเจอว่ามันมีรถตู้อะไรเงี้ย ราคาน่าจะประมาณสองร้อย ค่าเดินทางน่าจะประมาณหกร้อยกว่า เหลือเงินประมาณสามร้อย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงจ้ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หัวหินแล้วทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสี่สิบ จริงๆอันนี้แบบเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เดินทางโดยรถไฟแบบที่มันเป็นปรับอากาศ ชั้นสอง เราเพิ่งรู้ว่า เอ้ามันมีแบบเหมือนเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำด้วย ก็เลยเอ้าได้กินข้าวเฉยเลย อ่ะก็กินข้าวบนรถไฟไปแล้ว เราก็ไม่ต้องหาข้าวกินแล้วใช่ไหม เราก็จะประหยัดได้ โควต้าการใช้เงินได้ สามร้อยห้าสิบ บาทกับบ่ายวันนี้นะคะ เราจะไปไหนได้บ้างเออไม่แต่ว่าจะพูดถึงประสบการณ์การนั่งรถไฟก่อน คือมีข้าวอ่ะเหมือนมีแล้วก็มีเหมือนคล้ายแอร์โฮสเตสที่แบบมาเสิร์ฟน้ำอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอุ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยแบบประทับใจอยู่ แต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเดินทางไปไหน รถไฟมอเตอร์ไซค์เช่ารายวันรายเดือนเริ่มต้น สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เออถ้าสมมติเช่ามอเตอร์ไซค์สองร้อยแล้วก็จะเหลือแค่ร้อยห้าสิบก็ได้นะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะเราก็กินข้าวแล้ว อยากไปหาด อยากไปแบบจุดชมวิวอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจานะคะ <laughs> ว่าต่อราคาได้ไหมหนูมีเงินสามร้อยห้าสิบบาท ตอนนี้ก็คือได้ดีลแล้ว
ได้ราคา สองร้อย บาทค่ะ
สองร้อยบาทไปไหนบ้าง
ไปเขาหินเหล็กไฟนะคะ ที่หนึ่งแล้วก็ไปไปคาเฟ่ที่ซอยเจ็ดสิบเอ็ดที่หนึ่งนะคะ ให้พี่วิน สองร้อย บาทค่ะ
โอเคได้อยู่ในงบอยู่ในงบขอบคุณนะคะ น่ารักอะ มีลิงเต็มเลย โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่จุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟแล้วนะคะลิงเยอะมากจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกที่มาหัวหินน่าจะเป็นครั้งที่ประมาณยี่สิบแต่ว่าเป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ลิงน่ารักที่นี่ลิงไม่เกเรลิงไม่มาแย่งของเราตอนแรกกลัวมากกลัวว่าลิงจะมา หยิบของไปแต่ลิงดูอยู่สวนลิงอ่ะโอ้น่ารักมากเลยอ่ะ so cute อ่ะ แต่มันก็ไม่คงไม่ควรมีใครเพราะมันร้อนมาก มันไม่มีใครมาเวลานี้หรือเปล่าใครเขาเดินขึ้นเขาเวลานี้ก่อน นี่คือจุดชมวิว หินเหล็กเขาไฟ จุดชมวิวเขาไฟหินเหล็กเขาจุดชมวิวเขาหินเหล็กไฟมันต้องมีสักอันที่ถูกเออ ตานตานตาดากินลมชมเมืองเอ้ยก็มีลมอยู่ไม่ร้อนขนาดนั้น ตาอุ้ยสวยจังเลยทำไมฉันไม่เคยมาคุยกันไปมาว่าเขาถามว่าเราอยากไปไหนบ้างเราก็บอกว่าเอออยากมาจุดชมวิวอันนี้อะไรเงี้ยเพราะเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแต่ลืมไปว่ามันมันมันกลางวันเกินไปแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือจุดชมวิวอันนี้แล้วก็อยากไปหาดอยากไปคาเฟ่อะไรประมาณเนี้ยแบบขอเหมาได้ไหมอะไรเงี้ยจะได้แบบไม่ต้องลุ้นตลอดไปจะได้คำนวณงบไว้ได้ก่อนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าห้าร้อยบาทซึ่งเราก็บอกไปว่าโอ๊ยเกินงบขอโทษนะคะแบบว่ามีแล้วมีทางอื่นไหมแบบสามารถแบบขึ้นไปอย่างเดียวแล้วมีลงแบบสองแถวหรือมีอย่างอื่นได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าขาขึ้นอะมันจะยากนิดนึงเพราะมันเป็นเขาอะไรเงี้ยตอนนี้สรุปค่าใช้จ่ายก็คือถ้าค่าเดินทางทั้งหมดในวันนี้ก็คือมีทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบบาทเพราะฉะนั้นเราจะเหลืองบอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อาจจะเดี๋ยวซื้ออะไรกินง่ายๆ ไปหาด ได้แหละอุ้ยน่ารักลูกอ่อนอุ้ยน่ารักช่วยกันเกาอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะทักทายเร็วทักทายทักทายแฟนคลับเร็ว
อา
ชื่ออะไรคะ
ชินครับ
ยี่ชินเหรอ
ครับ
อยากไปคาเฟ่มีแนะนำไหม
ซอย เจ็ดสิบเอ็ด
มันสวยไหมมันใหญ่ไหม
มันก็ทะเลใหญ่
เหรอโอเคไปมีงบเหลืออีกร้อยห้าสิบบาทจะอยู่รอดไหมคะคุณลุง
อ้าว <chuckles>
<laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ Surf Spot <laughs> ก็คือบอกพี่วินว่าให้มาส่งแบบคาเฟ่อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือตอนแรกพี่เขาพาไปอีกร้านหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนถามตรงนั้นว่าเอ้ยมันมีร้านที่มันมีแอร์ไหมคะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอ้ยจอยเจ็ดห้าทับหนึ่งก็เลยมานี่ตรงนี้ ซึ่งสรุปมันไม่ใช่คาเฟ่จ้าสรุปเป็นแบบ surf spot ก็คือเป็นที่เล่นเซิร์ฟนั่นเอง แล้วก็มีร้านอาหาร เออ แล้วก็จริงๆก็คือมีคาเฟ่แหละ แต่มันเป็นแบบ outdoor ซึ่งก็คือร้อนมากอยู่ดี เดี๋ยวเราอะกะจะไปห้างแล้วกัน Bluport เห็นเมื่อกี้ผ่านขับผ่าน น่าจะเดินไปได้อยู่ เงินไม่ไหวแล้ว เงินงบหมดแล้ว แล้วก็เดี๋ยวทาครีมกันแดดหน่อย เพราะว่าร้อนมาก รู้สึกว่าแบบดำขึ้นหนึ่งระดับ นั่งรอแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าอยากกินอะไรบางอย่าง ก็เลยเดินไปเซเว่นมา แล้วก็ไปซื้อครีมสลัดโอเวจจี้มาค่ะทุกคน ก็คือเป็นสลัดผักพร้อมทานราคาน่ารัก สามสิบ บาทเท่านั้น จริงๆนี่ก็แบบชอบเพราะว่ามันมีทั้งแบบเป็นซีซ่าสลัดก็มีอะไรเงี้ย แต่วันนี้ก็คือสั่งเป็นครีมสลัดนี่แล้วก็ healthy อะไรเงี้ย สลัดผักพร้อมรับประทาน เวลาเร่งด่วนไม่มีเวลาแต่อยากกินอะไรที่มันแบบ healthy นิดนึง มีประโยชน์นิดนึง ตอบโจทย์มาก แล้วก็อร่อย แล้วก็แบบมีประโยชน์อีกด้วย ซึ่งโอเวจจี้เนี่ยเขาแบบใส่ใจ craft ตั้งแต่เรื่องการปลูก ควบคุมการรดน้ำ รวมไปถึงแบบการเก็บเกี่ยวอะไรเงี้ย เพื่อให้ได้สลัดผักออร์แกนิกที่แบบรสชาติดี ครีมสลัดแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีอย่างมะม่วง มะม่วงกะปิที่ตอนนั่งรถไฟมากินนะนะ อันนั้นก็ของโอเวจจี้ ก็คือซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น เป็นแบบเออมะม่วงกะปิ แล้วก็นอกจากนี้เขายังมีแบบซีซ่าสลัดด้วย นั่นก็ต้องชอบแบบมีอกไก่อะไรอย่างเงี้ย นี่ อืม อืม น้ำสลัดอร่อยมาก ครีมสลัดโอเวจจี้นะจ๊ะ นี่ อร่อยกินง่าย healthy ก็ต้องขอบคุณที่มีโอเวจจี้นะคะ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายมากนะคะ ซื้อได้ทั้งแต่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านได้เลยครับ โอเวจจี้จำไว้ เรามีงบเหลืออีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เราทำได้ คุณรู้จักสวรรค์ไหมคะ ตอนนี้ถึงแล้ว เอ๊ะ กลับสู่ comfort zone นะคะ คือการนั่งร้านกาแฟ เป็น comfort zone ในชีวิต ตอนนี้มาอยู่บลูพอร์ตนะคะ แล้วก็กินชามะนาว จริงๆวันเนี้ยเตรียมของมาด้วย ตอนแรกกะจะนั่งนึกว่าแบบในรถไฟมันจะมีพื้นที่อะไรเงี้ย จริงๆคือโต๊ะมันเล็กมากก็เลยไม่ได้ออกมา เดี๋ยวมีลงสอบภาษาอังกฤษไว้ตอนปลายเดือน <laughs> ก็เลยเอาหนังสือภาษาอังกฤษมา ใช่ แล้วก็เดี๋ยวรอแดดร่ม เดี๋ยวค่อยไปหาเวลาไปหาดกันนะจ๊ะ ถ้ามาหัวหินแล้วไม่ได้มาหาดก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นแล้ว แล้วเราก็คิดว่ามันถึงเวลาอันสมควรที่เราจะไปหาดกันค่ะทุกคน แต่ว่า ก็คือเมื่อกี้หิวก็เลยไปซื้อหมูปิ้งแล้วก็หมูยอมา ตอนนี้ก็คือโควต้าการใช้เงิน ตอนนี้ใช้เงินไปทั้งหมดแป๊บนึงนะ เก้าร้อยยี่สิบเก้า บวกกับ สามสิบสอง เก้าร้อยยี่สิบเก้า บวกสามสิบสอง อุ้ยคิดเลขไม่ได้ เก้าร้ ร้อยยี่สิบเก้าบวกสามสิบสองเป็นเก้าร้อยหกสิบสองแล้วเหรอ เก้าร้อยหกสิบเอ็ดแล้ว โอเค เพราะฉะนั้นเราเหลือโควต้าอีกแบบสามสิบเก้าบาท ทุกคนเราจะสามารถ ไปได้ยังไงใช่ไหม <laughs> เราก็เลยคิดว่า โอเค ก็เดี๋ยวเราเดินไป แล้วเราเดินกลับมา แล้วเราก็ขึ้นรถตู้ เหมือนรถตู้อะมันจะออกจากตรงนี้แหละ บลูพอร์ต พอจบกลับบ้านแล้วกัน <laughs> แดดเริ่มร่มแล้ว คิดว่าน่าจะได้อยู่ ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ไปทุกคน โอเค อันนี้เท่าไหร่คะ ไม่มีตังค์ <laughs> ลดหน่อยได้ไหมลดหน่อยได้ไหม สามสิบอ่ะใจดีมากให้สามสิบก็คืองบหมดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้งบพันหนึ่งหมดแล้ว โอเคสามสิบได้ครับ ในที่สุดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่หาดหัวหินกันแล้ว finally โอ้เดินมาเหนื่อยมาก หน้ายมมากแม่ ตอนเช้ายังสวยอยู่เลย ตอนแรกเสื่อพี่เขาใจดีลดให้เหลือสามสิบบาท เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยคืองบอะเหลือเก้าบาทเท่านั้น เดี๋ยวต้องเดินกลับไปบลูพอร์ตแล้วคือรถจบจบวันพอเดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ ล้างน้ำห้าบาทครับ จะบอกว่า ตอนนี้เรากลับมาสู่บลูพอร์ตแล้ว แต่ว่าจะแบบมีเรื่องที่แจ้งให้ทราบก็คือ Mission Fail อ่ะ เช่าเสื่ออ่ะ ก็คือตอนนั้นเงินเหลือ เก้า บาท เดี๋ยวเราเดินกลับมาที่นี่ไม่ต้องใช้เงินแล้ว แค่ขึ้นรถตู้กลับบ้าน แต่สรุปก็คือพอออกมาใช่ไหม ก็คือล้างเท้า ต้องเสียอีก ห้า บาท มันก็เลยตอนนี้เป็น เก้าร้อยเก้าสิบหก บาท แล้วเราปวดฉี่ <laughs> ห้องน้ำมันอีก ห้า บาท มันก็เลยเกินมาบาทหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็คือหิวน้ำมากจัดซื้อน้ำไป สิบ บาท ก็เลยสรุปใช้เงินไป หนึ่งพันสิบเอ็ด บาท รวมค่าตั๋วกลับนะคะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเราก็ทำดีแล้ว ก็เป็นวันที่เหนื่อยอยู่ เออ แต่มันก็สอนหลายๆอย่างนะ รู้สึกว่าแบบเงินพันหนึ่งอะทำไมมันน้อยจัง หมายถึงว่าตอนแรกคิดว่าพันหนึ่งอะมันเยอะ โอ้ ค่ารถไฟตั้งสี่ร้อยสิบ แพงกว่าที่คิดอะไรเงี้ย เออ จริงๆมันมีถูกกว่านี้แหละ แต่ว่าไม่มีรอบ แล้วก็รู้สึกว่าจริงๆมันจะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราคิดไม่ถึงเนาะ หมายถึงว่าจริงๆแล้วถ้าขวดสิ่งที่แก้ไขได้ก็อาจจะต้องแบบ คิดเผื่อ คิดเผื่อมันจะมีแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องหลักๆแบบค่าเดินทาง ค่ากินอะ แต่มันจะมีค่าจิปาถะ อย่างเช่นพวกค่าเข้าห้องน้ำ ค่าล้างเท้า เออ ก็สนุกดีเหมือนกันวันนี้ แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่ ก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ ยังไงก็ เย้ Mission fail but เออ happy เออ happy เหนื่อยด้วย กลับบ้านนอน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กัน แล้วครั้งหน้าอยากให้ไปไหนอีกเนี่ย ก็บอกได้ เออ หรืออยากให้ใช้งบเท่าไหร่อีกเนี่ย ก็บอกได้ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบคลิปนี้กัน